สวัสดีมิตรรักแฟนบีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยว <coughs> ไอเฮวันนี้เราจะมาทำการรีวิวกิจกรรมเทศกาลวาเลนไทน์นะ ก็คือเดี๋ยวจะมารีวิวว่ามีอะไรใหม่เข้ามาอะไรยังไงบ้างนะ แล้วก็ตัวละครใหม่ อย่างโยรุจิวาเลนไทน์นะว่าควรหามาปั้นหรือว่าควรหามาเก็บนะ มาแต่ว่าก่อนอื่นเลยมาเช็คดวงก่อน มาเดี๋ยวมาเช็คดวงก่อนเทศกาลนะว่ามันจะเป็นขนาดไหน วันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะสำหรับตัวผมนะ แต่ว่าเป็นวันอะไรไม่บอกนะ รู้แค่มันเป็นวันดี เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าวันนี้ไม่ได้ก็วันอื่นก็คงจะสามสิบแล้วอะไรอย่างนั้นนะ <laughs> มาจัดไปน่าเป็นไงล่ะวันวันดีแต่ว่าดวงไม่ให้ว่ะโอเคช่างหัวมัน มาเดี๋ยวเรามาดูการกิจกรรมวาเลนไทน์อันแรกเลยมาดูตรงช่องกิจกรรมก่อนแล้วกัน ก็จะมีเป็นเติมเงินนี่ เติมเงินรายวันเจ็ดสิบสองแต้มก็ประมาณสามสิบกว่าบาท ก็เติมสามสิบกว่าบาทก็จะได้แพ็คนี้ก็จะได้เป็นอันนี้สามอัน แล้วก็เศษโยรุจิ แล้วก็อันนี้เติมครบห้าวันได้กล่องอันนี้หนึ่งอัน ก็ถือว่าคุ้มอันเนี้ยแนะนำให้เติมป่าต่อไปจะเป็นทัวร์นาเมนต์ อันนี้ตีทัวร์นาเมนต์ ตีเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ของรางวัล แต่ว่าจำไม่ได้ว่ามันได้เท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาตีกันเถอะ โอเค มา คนแรกเป็นคุณจิน อ่า ทีมที่เราใช้ตีเดี๋ยวนะ ทีมอันนี้มันยังไม่ได้ปรับเลยโอเค ทีมนี้ มา เดี๋ยวเรามาตีกิจกรรม ป่ะ อันนี้ตีได้วันละสามครั้งนะ มันจะเป็นการตีกับคนในเซิร์ฟเราเนี่ยแหละ อันนี้เดี๋ยวขอกดข้ามไปเลยแล้วกันนะ ไม่ได้มีอะไรมาก มาตีให้ดูเฉยๆได้หนึ่งอันนะ ได้เค้กหนึ่งอัน ตีวันละสามครั้ง เท่ากับว่าวันหนึ่ง อ่า คนนี้ขอรีไปแล้วกัน เท่ากับว่าวันหนึ่งเราจะได้เค้กสามอัน แต่ผมไม่รู้นะว่าตีแพ้ได้หรือเปล่า แต่ว่าผมพยายามเราจะเอาคนที่เราพอจะตีชนะได้นะ มันจะได้แบบไม่ต้อง เอ่อ ไม่ต้องเสีย เสียเปล่าไป หรือไม่ก็มันสามารถเล่น auto เอ่อ เล่น เล่น manual ได้ ก็คือกดมือเอง ก็จะอาจจะทำให้เราชนะ โอกาสชนะเราเพิ่มมากขึ้น ก็ตามนั้น มา ตีให้จบก่อน สาม ครั้ง โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมอื่นอีก เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะนะ มา อันนี้จะเป็นอันแรกก็คือฟาร์มของฟรีวันละสามครั้ง ต่อไปเป็นกิจกรรมวาเลนไทน์ อันนี้มี login ทั้งหมด สิบสี่ วัน ของรางวัลก็ตามนี้ เอ่อ นี่มันจะได้สาม อ่า สามคูปองด้วย แล้วก็เนี่ย ดูเอา ว่าของมีอะไรบ้าง ต่อไปเป็นกิจกรรมสุ่ม ก็เหมือนกับหลายๆอันที่ผ่านมา อืม ก็จะมีของรางวัล อันนี้มีโซทั้งหมด สาม โซ โซแรกได้ตอน สองร้อยยี่สิบ นี่ จะเป็นโซต่อสู้ เอ่อ ช็อกโกแลต ฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดอัตราบล็อกเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ และอันหลังเนี่ยมันคือแบบมาแต่ละเทศกาลแม่งเขียนไม่เหมือนกันเลย แปลไม่เหมือนกันเลย ฮีโร่ตัวไหนสวมใส่ก็ได้จะมีผลทั้งหมดไม่จำเป็นต้องออกรบ คือแบบถ้าเราไปดูโซเก่าๆอ่ะที่แบบมันจะมีผลผลแบบเนี้ยมันจะเขียนอีกคนละแบบกัน ซึ่งความหมายมันเหมือนกัน ทำไมมันถึงไม่แก้ให้เป็นแบบเดียวกันก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค อันนี้เป็นโซแรกนะ สองร้อย ยี่สิบ โซนที่สอง สี่ร้อย สี่ร้อย อันนี้เป็นโซนต่อสู้จดหมายรัก เพิ่ม Attack พันห้าร้อย บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเอง เมื่อใช้ Full Attack มองข้าม Def สิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราต้านคี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายก็คือ เอ่อ ทะลุเกาะ กับ มีโอกาสติดคีง่ายขึ้น ประมาณนี้ก็คือเป็นการ boost damage ก็แนะนำใส่ให้ตัวละครที่เป็น ulti หมู่อย่างซันหนุ่มที่จะเข้าในอนาคตก็ได้ไอ้ตัวนี้ก็ใช้ได้ หรือถ้าซันหนุ่มก็อาจจะใส่เป็นคีก็ได้ หรือใครจะเอาใส่แบบ เอ่อไวจิโกะก็ได้ ใส่ให้เนลก็ได้ อันนี้ แนะนำให้ใส่ตัวละครที่เป็น ulti หมู่ ต่อไปโซนที่สามได้ตอนหกร้อยนี่ โซนต่อสู้โดนัท เพิ่ม เอช พี หนึ่งหมื่นห้าพัน บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้ตัวเอง เพิ่มอัตราบล็อก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อถูกคีจะได้รับโล่เท่ากับ สี่เปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดตัวเอง โซนนี้ก็เหมาะกับสายป้องกันนะ ก็อย่างคลิปที่ผ่านคลิปเมื่อวานที่บอกไปแล้วก็คือตัวละครสายป้องกันจะ เล่นบล็อกซะส่วนใหญ่ โซนนี้จะเหมาะกับตัวละครสายป้องกันเพราะว่าเพิ่มทั้ง เอช พี เพิ่มอัตราบล็อก แต่ว่ามันจะไม่ได้ในส่วนของความแกร่งบล็อก แต่ว่าจะได้มาในทางของ โล่แทนถ้าเราถูกตีคีนะ แต่ว่า ถ้าไม่ถูกตีคีมันก็ไม่ได้ อืม ก็ได้อย่างเสียอย่างแล้วกันนะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับโซสามอันใหม่ อ่า อันที่ควร ได้เลยก็คือจะเป็นอันแรกเนี่ย อันแรกเนี่ยไม่มีให้แลก โซอันแรกโซช็อกโกแลตต้องสุ่มสองร้อยยี่สิบครั้งถึงจะได้ ส่วนอีกสองอันจดหมายรักกับโดนัทมันสามารถแลกได้ด้วยคุกกี้ อ่าไม่ใช่ต้องเรียกช็อกโกแลตอืมสามารถแลกด้วยได้ด้วยช็อกโกแลตห้าสิบช็อกโกแลตต่อหนึ่งโซ นี่จะเป็นอันนี้ ส่วนใครสุ่มไปจนถึงอันนั้นแล้วอยากได้ อ่าอาวุธ กรณีที่แบบเราสุ่มได้ตัวแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้อาวุธปลุกตื่น เราก็มาแลกได้สี่สิบห้า สี่สิบห้าช็อกโกแลต หรือถ้าใครแบบอยากเก็บอีเวนต์เก่าๆ ตัวอีเวนต์เก่าก็จะมีให้เป็นของอีเวนต์คริสต์มาสที่ผ่านมาก็คือจะมีสี่ตัวละครนี้ อืม จะเป็นประมาณนี้ หรือถ้าใครแบบเอ่ออยากได้ตัวที่แบบ อีเวนต์เอ่อมาก่อนคริสต์มาสก็นี่เรามาแลกเป็นทางด้านของเหรียญอันนี้เหรียญกาลเวลาเอาไปแลกในร้านอุราฮาระจะเป็นประมาณนี้ ส่วนนี้เป็นแพ็คเติมเงินก็ ราคาก็เนี่ยแหละตามที่เห็นอันนี้คือกรณีที่เราเติมเอง แต่ถ้าเราไปให้ร้านเติมให้ผมจำสามแพ็คนี้ไม่ได้ว่าเท่าไหร่ แพ็คเนี่ยประมาณ สองพันเก้าร้อย มั้ง สองพันเก้าร้อย สองพันแปดร้อย ประมาณนี้แหละ สองพันเก้าร้อย สองพันแปดร้อย กว่าหรือ สองพันเก้าร้อย ประมาณนี้แหละ กรณีที่แบบเราให้ร้านเติมให้นะ ก็ไปเลือกร้านเอาเองว่าจะเอาร้านไหน เราไม่สปอนเซอร์แล้วกัน เพราะเราไม่มี เรา เรา เราไม่แน่ เราไม่บอกร้านแล้วกันนะ เพราะเราไม่มีสปอนเซอร์ แต่ว่าร้านที่ผมเติมประจำก็รู้ๆกันอยู่นะ ผมทิ้งลิงก์ไว้อยู่ละ ถึงจะไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ก็เถอะ ก็คือจะมีอันนี้เป็นกิจกรรมใหม่ แล้วก็ตัวละครใหม่อย่างโยรุอิจิ เดี๋ยวเราจะมาอ่าน skill กัน อาจจะยังไม่ได้รีวิวครบครันเท่าไหร่นะ แต่ว่า เดี๋ยวคิดอยู่ว่าจะปั้นหรือเปล่า เพราะว่าตัวละครมันเป็นตัวละครสายหง และจากที่ skill อะไรประมาณนี้แล้ว ถ้าแบบจะปั้นลงทีมหลักจริงๆอ่ะผมว่ายังไงเนลก็น่าจะดีกว่า เนลเนลผมปั้นเยอะกว่า ถ้าแบบจะให้สละเนลเพื่อมาปั้นโยริจิตัวหนึ่งมันก็ <laughs> มันมันจะเยอะไป เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นแล้วผมว่าถ้ากรณีที่แบบใครมีงบน้อยปั้นเนลไปแล้วโยริจิกรณีที่แบบเราเอาเราสุ่มมันได้มาเอาไว้แค่สองดาว หรือไม่ก็ปั้นขำๆสามดาวสี่ดาวก็แล้วแต่ แต่ว่าไม่ต้องไปอัพแบบอุปกรณ์ อุปกรณ์กับคุณสมบัติอะอัพได้ แต่ว่าไม่ต้องอัพดาวเยอะ ไอ้ดาวอุปกรณ์อะเอออัพแค่แบบดาวเหลืองไว้แบบพอปลุกตื่นได้อะไรประมาณนี้พอไม่ต้องอัพไปแบบสามดาวแดง ดาวลุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ต้องเวอร์วังขนาดนั้น ผมว่าเนลน่าจะดีกว่า เนลมัน damage ค่อนข้างจัดกว่าอืมเดี๋ยวเรามาดูกันโยริจิเอาคร่าวๆก่อนเป็นตัวละครสายหง ความชำนาญเป็นสายโจมตี เป็นตัวละครที่ตีหมู่อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแรง skill ก็ อ่าเทพพริบตา combo โจมตี อันนี้ก็ อ่า อันนี้ไปอ่านเอาเองดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาทำคลิปรีวิวอีกทีนึงเพราะเดี๋ยวต้องมานั่งอ่าน skill แบบเจาะลึกอีกทีนึงอยู่ดี อันนี้ก็แบบคร่าวๆ เพื่อนๆก็สามารถไปดูได้ เราจะไปลอง skill ให้ดูด้วย อันนี้เป็นประมาณนี้ เอาง่ายๆก็คือเป็นตัว damage เป็นตัวอีเวนต์น่าจะเป็นตัวอีเวนต์ damage หมู่ตัวแรกของเซิร์ฟเรานะ เพราะว่าของเซิร์ฟนอกมันจะมีทางด้านของไอเซ็น เออ แล้วก็ใครที่บอกว่าไอเซ็น ไอเซ็นกับอิจิโกะจะมาตอนครบรอบหนึ่งปี หรือว่าวาเลนไทน์นี้นะ ก็คือไม่มีนะ ข่าวลวงนะ เป็นข่าวลวง มีแค่โยริจิมาตัวเดียว มาเดี๋ยวเรามาลอง test โยริจิกัน ว่าจะเก่งขนาดไหน อ่า โอเค นี่กดเล่นเอง นี่ เอาเป็นเนี่ย สถานะไอเนี่ย รูปหัวใจเนี่ย คือสถานะจ้องมอง สถานะใหม่ที่มันเข้ามา ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาตีกัน ไอ้ติด skill ย่อยนะ ปั๊บปั๊บ ก็เท่อยู่ อ่า ตี ตีเข้าไป ตีเข้าไปฮะ ติดสามตัว สถานะเนี่ยมันจะติดเฉพาะกับตัวละครที่ มันจะ อ่า มันจะสุ่มตัวละครที่เลือดเยอะที่สุดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ทั้งแนวของศัตรูที่เลือดเยอะที่สุดอ่ะ มันจะโดนสถานะนี้ไปด้วย มาดู ulti กัน นี่ โยนช็อกโกแลตขึ้นไปแล้วก็ถีบไป อาบอย่างกับดาวตก อ่ะ เฮ้ย อันนี้ค่อนข้างติดคีย์ง่ายนะตัวนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยเหมือนเดฟด้วย แปลว่าตีเจาะเกาะได้ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ปั้น ปั้นเยอะมันก็ดีนะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะ ผมว่าเนลน่าจะดีกว่า ถีบเข้าไป ป้าบเข้าไป ถือว่าเป็นตัวละครแรงอยู่ถ้าแบบกรณีที่แบบใครอยากเล่นแบบนอก meta หน่อยนะ ผมว่าตัวเนี้ยยังไงมันก็น่าจะติด meta นะ ติดแค่แบบ tier ดับ meta นะ แต่ว่า จากที่ผมอ่าน skill อะไรแล้วมันอาจจะไม่ถึงขั้น god tier ขนาดนั้น อาจจะติดแค่ tier ระดับ meta ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วนิวก็ดีกว่าอยู่ดีอืมแล้วก็อันที่เพิ่มเข้ามาอีกอันนึงก็จะเป็นทางด้านของโซต่อสู้โซของนี่โยริจิแน่นอนอยู่แล้วว่าทุกเทศกาลต้องมีโซใหม่เข้ามา อันนี้จะเป็นเพิ่ม Attack อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบบวกหกเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวเองเมื่อใช้ Fully Attack ทุกครั้งที่สร้างคีใส่เป้าหมายหนึ่งตัว Fully Attack ครั้งถัดไปจะเพิ่ม Damage Fully Attack สามเปอร์เซ็นต์ซ้อนทับได้หกชั้น ก็เท่ากับว่า สิบแปด นี่คือกรณีที่แบบยังเป็นสีฟ้าอยู่นะ ถ้าเป็นสีทองก็น่าจะได้เยอะกว่านี้ ไม่แน่ใจว่ามันจะเพิ่มเป็นห้า ถ้าเพิ่มเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ซ้อนทับหกก็เท่ากับว่า Damage Fully เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดนะ เออ ก็ถือว่า ถ้าเป็นห้าก็ถือว่า ถือว่าแรงแล้วนะ โซนเนี่ยแนะนำใส่กับตัวละคร damage หมู่อย่างซันหนุ่มอ่าอย่างซันหนุ่มที่กำลังจะเข้ามาพรุ่งนี้นะ เออ วันนี้เป็นกิจกรรมคริสต์มาสเอ้ยวันนี้เป็นกิจกรรมวาเลนไทน์ พรุ่งนี้เป็นซันหนุ่มนะ เดี๋ยวรอซันหนุ่มเราจะจัดห้าดาวตั้งแต่วันแรกเลยนะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ปั้นเยอะขนาดนั้น เพราะว่าทรัพยากรของก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ ช่วงนี้ตัวละครใหม่มันมาค่อนข้างถี่มากๆ ตั้งแต่สตาร์ค รอยัลพาร์ท ลิซ่า ตอนเนี้ยผมเพิ่งจะปั้นไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกลิซ่าสตาร์คเพิ่งจะเป็นกรอบส้มได้เอง แล้วก็ตอนนี้กำลังจะทำเป็นทางด้านของบารากัน ตอนนี้บารากันกรอบแดงแล้ว แล้วก็เกือบถึงแดงหนึ่งแล้ว ก็นั่นแหละ ของก็พอแล้ว เพราะว่าตอนช่วงนี้ผมซื้อพลังงานแค่วันละสิบครั้ง ก็คือเนี่ย ก็คือเติมน้อยกว่า อ่า เขาเรียกอะไรนะ กลับเข้าสู่การเติมปกติ เราจะไม่ได้เติมแบบเยอะขนาดนั้น ถ้าแบบว่าตอนวาเลนไทน์อ่ะ เอ้ยไม่ใช่วาเลนไทน์สิ วันคริสต์มาสใช่ไหม มันจะเป็นช่วงเติมอีเวนต์ อันนั้นคือแบบเติมไปค่อนข้างเยอะ เพราะตัวละครมันมา กี่ตัววะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวละครมันมาตั้งสี่ตัวมั้ง แล้วคือแบบเราต้องเติมเพื่อเอาตัวละครเก็บให้หมด แต่ว่ากิจกรรมวาเลนไทน์เนี่ยตัวละครมันมาแค่อันเดียว มันมาแค่โยรุจิอันเดียว ซึ่งอันที่ผมอยากได้ เอาจริงๆผมต้องสุ่มให้มันครบ น่าจะสองร้อยยี่สิบ คือขั้นต่ำ สองร้อยยี่สิบ เอาโซอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแลกโซสองอันนี้อีก ไม่แน่ใจว่ามันจะโดนไปเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะโดนมากกว่าสองร้อยยี่สิบ ถ้าได้เกินก็อาจจะแลกเป็นคาถาของลูเคีย เอ้ย เราอาจจะแลกอันนี้ก่อน เพราะว่าเราต้องเอาไป เอ่อ เอาไปแลก อ่า ไม้เท้าของเนมมาปลุกตื่น เพราะตอนนี้เรายังไม่ได้ปลุกตื่นเนมด้วย ส่วนตัวละครอื่นๆผมก็มีแล้ว สามตัว เอ่อ สี่ตัวนี้มีแล้ว เอ่อ กิมจอไม่ได้ปั้น ลูเคียปั้นไปสี่ดาว แต่ก็ไม่ได้ใช้ <laughs> ไม่ได้ทำต่อเลย แล้วก็อิโนเอะก็ทีมหลักก็อาจจะไม่ได้ใช้ แต่ว่าเอาไว้เป็นทีมสำรองอยู่ เอาไว้เป็นแบบหนึ่งในสามทีมที่ต้องใช้หลักๆแล้วกันนะ ส่วนเนลแน่นอนเอาเป็นทีมหลักยืนคู่กับเนม โคตรดีสองตัวนี้ยืนคู่กัน ถ้าใครมีงบก็ควรจัด ส่วนอันอื่นก็ไม่ค่อยจะมีอะไรนะ แล้วก็อันนี้เราได้มาหนึ่งอันแล้วก็ช่างแม่งแล้วกันนะขาด เอาจริงๆอยากได้อีกหลายอันอยู่ เอามาให้ตัวละครทำสถานะ ซี ซี เอาไว้เล่นกับทีมซันหนุ่มนะ มาวันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้สำหรับการรีวิวนี้ ส่วนที่เหลือเราจะเป็นการพูดคุย อ่า คอมเมนต์กัน เดี๋ยว อีกแล้ว <laughs> โอ้ my goodness เอ่อ อันนี้เราตีเขาหรือเขาตีเราไม่รู้ชนะ มันก็จะผัดกันไปอย่างเงี้ยนะ บางทีผมก็ไม่ได้ชนะทุกคนหรอก วันนี้เราตีไปหนึ่งครั้ง วันนี้เราตีใครไป วันนี้น่าจะตีตีคุณจินไปนะ มาเดี๋ยวเราจะสู้อีก โอเค เดี๋ยวก่อนตีเราขอเปิดคอมเมนต์แป๊บหนึ่งนะ ประมาณทุกสองวันแหละ เราจะมาทำการนั่งอ่านคอมเมนต์ทีหนึ่งนะ ก็คือจะเป็นช่วงสาระตอนต้นๆ แล้วก็ตอนท้ายๆ เราจะเป็นการนั่งอ่านคอมเมนต์ ผมทำ อืม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง คลิป คลิปผมคลิปวันไหนวะ ลืมละ อืม อ่าจำไม่ได้ว่าคลิปไหนนะ เอาเป็นคลิป เอาเป็นคลิป อ่า แนะนำสายโจมตีแล้วกันนะ ถ้าแบบคลิปก่อนหน้านี้ใครเม้นต์มาแล้วผมไม่ได้อ่านก็ต้องขออภัยด้วยนะ พอดีลืมจริงๆ มาเดี๋ยวเรามาตีอันนี้ก่อน มาเดี๋ยวเรามานั่งอ่านคอมเมนต์ เริ่มกันที่คอมเมนต์แรก เกมร้านเน็ตพี่จะลงต่อหรือเปล่าครับ ผมชอบดีสนุก เดี๋ยวเกมร้านเน็ต เอ่อ ต้องขอเวลาก่อนนะ <laughs> เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ เดี๋ยววันอาทิตย์ผมจะ วันอาทิตย์อะผมหยุด เดี๋ยวผมจะสแต็กไว้ให้ สักสาม สามสี่คลิป แล้วก็เดี๋ยวจะลงทุกประมาณบ่ายสามของแต่ละวันในอาทิตย์ถัดไปแล้วกันนะ ต้องขออภัยด้วย เนื่องจากงานมันล้นจริงๆนะ <laughs> แล้วก็ต่อไปเรนจิ เอส เอส อาร์ ชุดกิโมโนเป็นของซีซั่นพาสที่ สิบเอ็ด ส่วนโมโมะ เอ่อ เป็นกิจกรรมฤดูใบไม้ครับ โมโม โมโม เอ่อ โมโม โมโม อันนั้นมันไม่ใช่ Royal Pass ด้วยเหรอ ผมจำไม่ได้นะว่ามันเป็น Royal Pass ด้วยหรือเปล่านะ ก็นั่นแหละตามนี้ตามนั้น ตอนนี้ของเรามันซีซั่นที่เจ็ดหรือแปดอยู่ ก็อีกนานอยู่ถึงจะชุดของเรนจิ พี่เล่นเกมอื่นอีกไหมครับ นอกจากเกมบีชแล้วก็ร้านเกม นอกจากเกมบีชร้านเกม ผมเล่น Valorant กับเพื่อนตอนคืน อันนี้คือเล่นกันแบบสนุกสนุกเฉยๆ แล้วก็ตอนนี้มี Hero Academy แต่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้ลง มันไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นเอาจริงๆ Stamina มันก็ค่อนข้างน้อย ตัวละครก็จะสุ่มมารีวิวก็ โห มัน มันใช้หยก มันใช้เพชร ห้าร้อย เพชรต่อการสุ่ม สิบ ครั้ง แล้วคือแบบ วันเนี้ยผมสุ่มไปประมาณ ยี่สิบ ครั้งอะ สุ่ม สุ่มสิบอะ สองรอบ <laughs> แม่งเกลือ <laughs> ก็คือแบบ โอ้ย จะทำก็ไม่รู้ เอาจริงๆอะผมอะ ใจผมอะอยากลงหลายเกมนะ ถ้าแบบมีเวลามากกว่านี้นะ แต่ว่าทำงานปกติมันก็ สิบสอง ชั่วโมงแล้วเนาะ เออ แล้วก็เวลาพักเวลาอัดเกมนี่ก็มีนิดหน่อยก็เลยได้แค่วันละคลิป บางวันก็อาจจะได้ตอนบ่ายสามด้วยคลิปนึง ก็ต้องขออภัยด้วย ถ้าแบบรอมันว่างจริงๆ แล้วก็นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะมาอัดยับยับให้แล้วกันนะ วันละ สองสาม คลิปทุกๆวันแล้วกันนะ มาต่อไป อ่า ไอ ดี หลักโคตรเกลือ ไอ ดี รองโคตรดี จะย้ายเป็น ไอ ดี รองอยู่แล้ว ก็เล่นทั้งสอง ไอ ดี ไปเลยแล้วกัน ไอ ดี ไหนแบบดีสุดๆ ที่คิดว่าดีสุดๆ ก็เล่นเป็นหลักไป อีก ไอ ดี นึงก็อาจจะขายหรือก็เล่นขำๆไปก็ได้นะ อ่า แล้วก็พี่ครับเราเล่นไปนานแล้วอยากทำให้มันเป็น login เชื่อมแบบพี่ login แบบของผมอ่ะผม login แบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว เอาจริงๆอ่ะทุกๆเกมอ่ะมันไม่สามารถย้ายการ login ได้ นอกจากเราจะ login แบบอย่างของผมอ่ะผมไม่ได้ผูกเบอร์ไม่ได้ผูกอะไรเลย นอกจาก login แบบของผมเสร็จปุ๊บเราอยากผูกเบอร์อันนั้นทำได้ แต่ถ้าใครผูกแล้วอยากจะ เอาเบอร์ออกอันนั้นทำไม่ได้ หรือถ้าใครเล่นแบบเชื่อมเฟซแล้วจะยกเลิกการเชื่อมเฟซอันนั้นมันก็ทำไม่ได้อยู่ดีนะอืมทำแล้วทำเลยทำแก้ไขไม่ได้ อ่าแล้วก็อย่ามองข้ามอ่าคลิปสายโจมตีใช่ไหมอย่ามองข้ามลิสะนะครับผมปั้นสุด เอาจริงๆอ่ะมันมันมีหลายตัวแต่ว่า ปกอ่ะถ้าจะให้เอาแบบสิบตัวมาใส่ในปกอ่ะมัน <laughs> มันเยอะไปก็เลยได้แค่สี่ตัวเอาเราเอามาแบบคร่าวๆเอาแบบตัวละครที่แบบ อ่าคนส่วนใหญ่นิยมใช้ลิสาเอาจริงๆอ่ะมันมันแรงนะลิสาปั้นดีๆอ่ะโคตรแรงอ่ะยิ่งในหอเนี่ยป่าทีตายสามอ่ะ แรงจริงแล้วลิสาเล่นได้กับแทบทุกทีมมันมีเอฟเฟกต์อ่าไปกับหอได้ทุกหอเลย ต่อไปงานหลักพี่ทำอะไรงานหลักผมค้าขายครับค้าขายแล้วก็เก็บเงินเดือนค่าเช่า เป็นธุรกิจทางบ้านนะเนาะเออก็คือมันไม่ใช่งานมันไม่ใช่ของผมหรอกผมเป็นแค่ลูกจ้างของแม่อีกทีนึง <laughs> แต่เอาจริงไอ้พวกไอ้พวกเติมเกมเนี่ยเอาเงินเอาเงินเนี่ยแหละเอาเงินเติมเนี่ยแหละไม่ใช่เงินส่วนตัวอะไรมากมายหรอกนะเออก็ประมาณนั้นแหละ <laughs> ก็ ต่อไปพี่ครับสุ่มได้กล่อง ยู อาร์ พอมีตัวแนะนำไหมครับ damage แรงและถึกอะครับกล่อง ยู อาร์ ที่ หกพันสองร้อย อะนะผมแนะนำเลยถ้าใครเล่นมาเซิร์ฟใหม่นะ ถ้าเล่นเซิร์ฟใหม่ ถ้าสมมติเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่แล้วเราเพิ่งได้อย่างเงี้ยตัวละครแรกที่เราควรปั้นนะก็คือไวจิโกะไวจิโกะเอาห้าดาวปลุกตื่น แล้วก็ตัวที่เหลือจะเก็บสองดาวทุกตัวเลยก็ได้หรือใครจะข้ามตัวไหนก็ได้แล้วแต่แล้วเรามาปั้นอีกทีนึงก็คือจะเป็นเนล ยู อาร์ ห้าดาวปลุกตื่นแล้วก็เป็นอุนคิออร่า สี่ดาวสี่ดาวหรือห้าดาวปลุกตื่นก็ได้แล้วก็เป็นฮอลโลอิจิโกะห้าดาวปลุกตื่นแล้วก็ตัวละครนอกเหนือจากอันเนี้ยเอาสองดาวไว้หรือไม่ก็จะข้ามไม่สุ่มกันนี้ก็แล้วแต่นะ อันนี้คือนอกเหนือจากตัวละครอีเวนต์นะเพราะตัวละครอีเวนต์เนี่ยบางตัวมันใช้งบค่อนข้างเยอะกว่าตัวปกติก็เข้าใจแหละ ต่อไปเรนจิซีซั่นแปดฮินาโมริเออเนี่ยฮินาโมริโมโมะซีซั่นเก้า ไม่แน่ใจนะว่าของใครถูกของใครผิดถ้าเรนจิซีซั่นแปดก็แปลว่าซีซั่นถัดไปจะเป็นเรนจิอ่าแล้วก็ซีซั่นต่อจากเรนจิจะเป็นโมโมะ ฮินาโมริโมโมะอีกทีหนึ่งนะใช่ไหมไม่ได้ชื่อนี่แหละเนาะ พี่เล่น My Hero Academy อ่า Ultra Impact ไหมก็อย่างที่บอกไปนะผมเล่นอยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยจะมีอะไรลงอะไร <laughs> ซึ่งไออันเนี้ยมันเปิดตอนบ่ายสามใช่ไหมแต่ว่าผมมาเล่นอีกทีนึงก็คือวันถัดไปวันถัดไปหลังจากที่มันเปิดแล้วไม่แน่ใจว่ามัน วันเดียวกันหรือเปล่านะอืมแต่ตอนนี้ก็ อ่า มันมันชื่ออะไร rank เหรอมันน่าจะเปรียบเทียบกับเลเวลเหรอมั้งผมอยู่ที่ประมาณ rank ยี่ ไม่ถึงสามสิบอะยี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ประมาณนี้แหละ แล้วก็มีตัว ยู อาร์ อยู่สามตัว ไม่รู้จักชื่อสักตัวมี มีตัวพระเอกอะร่าง final ตัวหน้าตู้อะหน้าตู้แรกเลยอะเออมีอันนั้นอะสุ่มได้ครั้งแรกเลยได้นั้น แล้วก็มีตัวที่แบบเหมือนหน้ากากอีกาหน่อย แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวหน้าตู้ของอันที่สองอะที่หัวมันม้วนๆเป็นตัวฮิวอะไม่รู้จักชื่อเหมือนกันนะไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ แล้วก็ ป้าปลุกตื่นคือโคตรดีพี่เอาจริงป้าเลสเสือถ้าจะให้ดีนะปลุกตื่นแล้วก็ใส่รูนแดงหกอันอะถ้าป้าเลสเสือใส่รูนแดงหกอันบวกปลุกตื่นนะโคตรดีเอาจริงๆอะดีมากๆถ้าทำอย่างที่ผมบอกไปหมดแล้วอะมันฟื้นฟู fury เอ่อ ulti ทีนึงฟื้นฟู fury สองร้อยห้าสิบมั้งแล้วก็มันจะมี buff เป็น ได้ fury เร็วขึ้นอีกอะอืมจะเป็นอันนั้นอะโคตรดีผมเห็นของต่างชาติเขาบอกว่ามันดีกว่า เขาบอกว่าถ้าใส่หก rune แดงอะไรงั้นแล้วมันดีกว่าอิจิโกะอิจิโกะล่ม อิจิโกะล่มอีกอะเออแต่ก็ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่นะเพราะว่าผมยังไม่มีแล้วก็ อ่าวันเสาร์ช่วยรีวิวกิจกรรมให้หน่อยครับได้ครับทุกทุกอีเวนต์น่ะเรารีวิวอยู่ละเราจะรีวิวประมาณวันแรกเลยถ้าไม่มีติดงานเลยนะซึ่งพรุ่งนี้สนุมเดี๋ยวจะเปิดแล้วก็ทำห้าดาวไปเลยนะสนุม จัดตั้งแต่วันแรกเลยแล้วกัน แล้วก็อ่าพรุ่งนี้พี่จะสุ่มกิจกรรมวาเลนไทน์ไหมกิจกรรมวาเลนไทน์สุ่มนะสุ่มไม่เกินวันจันทร์เนี่ยผมสุ่มเพราะว่าเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟหลักๆเซิร์ฟของผมเนี่ยก็คือ เอ่อกิจกรรมใช้จ่ายมาวันเสาร์อาทิตย์จันทร์ หมดเนี่ยมันมาสามวันนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะสุ่มแน่นอน ก็เอ่อเดี๋ยวนะวันเสาร์วันอาทิตย์ถ้าไม่วันอาทิตย์ก็วันจันทร์นะสองวันเนี้ยเดี๋ยวเราจะทำคลิปสุ่มเพราะพรุ่งนี้จะเป็นคลิปของซันหนุ่มก่อนอืมจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะแล้วก็ รอคลิปวาเลนไทน์กันนี่แหละครับจัดไปแล้วคลิปวาเลนไทน์ <laughs> สุ่มสุ่ม rune ร้อยครั้งได้แต่โล่รัวๆเลยครับของผมอย่างอื่นไม่มาเลย เออของผมนี่โซอื่นอะมีมากกว่าหนึ่งอันหมดมีมากกว่าหนึ่งถึงสองอันหมดยกเว้นโซขนนกโซขนนกไม่มีอันเดียว <laughs> พี่ครับทำไม อิจิโกะ ulti ได้สองรอบอิจิโกะเอ่อทำไมอิจิโกะ ในคลิปของสายป้องกันในคลิปสายป้องกันอิจิโกะไม่แน่ใจอิจิโกะไหนนะถ้าอิจิโกะไว้เพราะว่าศัตรูติดสถานะแต่ถ้าเพราะฮอลโลอิจิโกะ จำไม่ได้ว่าอิจิโกะไหนวะเดี๋ยวขออภัยด้วยถ้าถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ทักเพจมาขอดูแล้วกันนะผมลืม พี่ครับกกขาวไม่ใส่โซไอเซนแล้ววน ulti หลายรอบมันจะ damage แรงกว่าสนุมอีกครับ เอาจริง จะให้วนอย่างนั้นเหรอเอาจริงๆถ้าแบบเป็น meta จริงๆถ้าแบบไม่ใช่ใน พี วี พี นะทีมไว้อิจิโกะ loop อ่ะมันยังพอทำได้แต่ถ้า อ่าในเออใน พี วี พี อ่ะไว้อิจิโกะ loop อ่ะทำได้แต่ว่าถ้าในหอคอยอ่ะ ไว้อิจิโกะ loop แม่งทำไม่ได้จริงๆไว้อิจิโกะ loop ไอตัว ซี ซี อ่ะอย่างของผมอ่ะเอ่อถ้าทุกตัวเราใส่เป็นโซขนนกอ่ะมันน่าจะพอทำได้นะแต่ว่าผมไม่มีไงผมเคยลอง test แล้วคือแบบ ulti หมู่ห้าตัวแม่งไม่ติด ไม่ติด ซี ซี ไม่ติดอะไรเลย ติดแค่ตัวเดียวเองมั้ง ติดแช่แข็งตัวเดียว ที่เหลือแม่งไม่เป็นไร ก็เลยมันเลยลูปไม่ได้ ทำไมไม่อัพอุปกรณ์ครับ ค่า ค่าอัพสีรุ้งประมาณ สี่แสนแปดหมื่น Attack แปดแสนเหรอ เองครับ ถูกกว่าสีแดงอีก เอาจริงสีรุ้งตอนเนี้ย ณ ปัจจุบันตัวที่ผมอัพอุปกรณ์รุ้งสุดก็จะมีแค่ เอ่อ มีแค่ มีแค่เนลตัวเดียวนะ ที่เนล เนลนี่คืออัพกรอบสุด อัพอุปกรณ์สุด ส่วนตัวอื่นก็ยังอัพไม่สุด เราจะเอาของเอาไว้ทำทีหลัง วันเสาร์ เอ่อ ตู้ซันหนุ่มเข้ารบกวนรีวิวกิจกรรมให้ดูหน่อยครับ จัดไปครับผม ห้าดาวรอๆเลย ทำคลิปเล่นกิจกรรมทดสอบชิงสมบัติแล้วอ่านเม้นต์หรือคุยไปด้วยหน่อยครับ ชิงสมบัติ ชิงสมบัติผมตีไปหมดแล้วดิ <laughs> ชิงสมบัติผมตีไปหมดแล้วอ่ะ ก็คือมันก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ เพราะกิจกรรมนั้นมัน มันเหมือนเดิมอ่ะ ก็แค่เปลี่ยน เปลี่ยนเงื่อนไขในการผ่านไปเรื่อยๆอ่ะ ใครที่แบบมีตัวละคร ครบๆก็ได้เปรียบกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาหน่อยนึงนะ เพราะว่า บาง บางรอบมามันก็จะมีตัวอีเวนต์มาให้ บังคับลงอ่ะ เออ ถึงจะได้ อ่า พี่เล่นเกมฮีโร่ไหมครับ ไอฮีโร่อะคาเดมี่เพิ่งเปิดใหม่เล่นครับ เล่นอยู่ครับ แต่ว่านั่นแหละไม่ได้ทำรีวิวลงนะ ถ้าจะทำถึงสามแดงต้องใช้หินเท่าไหร่ครับ สาม ถ้าอุปกรณ์สามดาวแดงสี่อันอ่ะ มันประมาณสองร้อยห้าสิบมั้ง สองร้อยยี่สิบห้าหรือสองร้อยห้าสิบประมาณเนี้ย สามดาวแดงสี่อันนะ ประมาณนั้น จำไม่ได้ว่าใช่หรือเปล่านะ แต่ประมาณสองร้อยกว่าอันนั่นแหละ หรือว่าผมรวมปลุกตื่นไปด้วยก็ไม่รู้นะ อืม ประมาณนั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวดูเอาแล้วกันนะว่า ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณร้อยกว่าหินม่วงอ่ะ เดี๋ยวดูกันว่ามันจะอัพได้ถึงขนาดไหนนะ พี่ครับ ขอถามหน่อยครับ โยริจิควรปั้นไหมครับ ขอบคุณล่วงหน้า ถ้าโยริจิวาเลนไทน์อ่ะ ถ้าใครมีเนลปั้นสุดแล้วอ่ะ โยริจิไม่ต้องปั้นก็ได้นะ มันเปลืองของ ยังไงเนลผมว่ามันเก่งกว่าอยู่ดี ถ้าใครอยากเล่นแบบนอก meta หน่อยก็จัดเลย เคนเซก็บล็อกดีนะครับ เอ่อ เอาจริงไอคลิปเมื่อวานใช่ไหม เคนเซ เออ เคนเซมันก็บล็อกดีแต่ว่า ถ้าเปรียบเทียบกับตัวละครที่ผมขึ้นเป็นปกอ่ะ ผมว่าไอตัวละครขึ้นปกมันน่าจะค่อนข้างมี มีประโยชน์กว่าเคนเซ เคนเซมันบล็อกอย่างเดียวเนาะ เคนเซบล็อกแล้วก็ฮิวเลือด บล็อกฮิวเลือดตัวเอง อย่างมาซึโมโตะบล็อกได้แทงได้ ล้างซีซีหมูได้ อิโนเอะบล็อกได้อะไรได้ ฮิวหมูได้ เอ่อ ส่วนไซเอลพอลโลนี่ผมให้มันเป็น แท้งโนหนึ่งของปัจจุบันเลย ส่วน ไอเซนก็เป็นตัวละครในอนาคตที่เฉยถึงเอาปกมาใส่ อืม ไม่มีอะไร อ่า พี่ครับกิจกรรมพรุ่งนี้เข้าทุกเซิร์ฟไหมครับ อันนี้ของสามชั่วโมงใช่ไหม เอ่อ กิจกรรมของพรุ่งนี้วันเสาร์น่าจะเข้าเซิร์ฟต้นๆก่อน ผมไม่แน่ใจว่ามันเข้าถึงเซิร์ฟที่เท่าไหร่นะ แล้วทำไมไอ้คู่นี้มันตีกันนานจังเลยวะ ถ้าเป็นในโทรศัพท์เนี่ยรอบเจ็ดแม่งตัดแล้วเนี่ย อันนี้รอบแปดแล้วก็ถือว่าจากที่ดูนี่คือ เราน่าจะแพ้นะดูจากสภาพแล้ว อืม ก็อย่างที่บอกไปแหละ ผมไม่ได้ตีชนะทุกคนนะ <laughs> สอนรีโซต่อสู้หน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยว เดี๋ยวทำคลิปอีกทีนึงแล้วกันนะ สอนรีโซต่อสู้เนี่ย เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรให้รี แต่ว่านั่นแหละ เดี๋ยวจัดให้แล้วกันนะ เดี๋ยวจะดูกันว่าดวงอ่ะมันจะดีขนาดไหนนะ อ่าพี่ทีมถึกใช้เทนสะเซนเงสึดีไหมครับ ทีมถึกใช้เทนสะดีไหม มันต้องถ้าแบบเป็นทีมถึกนะ ผมว่า ตัวหงเสือมังกรควรมีแค่อย่างละตัว แล้วก็แนวหน้าอาจจะเป็น หงอาจจะมีสองตัวก็ได้เอาเอาเนวใส่ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเต่าสักสองตัว เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเลือกระหว่างฮอลโลอิจิโกะกับซันหนุ่ม สองตัวถ้าชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้น หรือถ้าใครคิดว่าตัวไหนมีประโยชน์กว่าก็เอาตัวนั้น แต่เอาจริงๆฮอลโลอิจิโกะมันก็มันก็ดีถ้าใครแบบอยากได้แบบ damage หมู่ไว้ช่วยเนวเงี้ยก็เอา เทนสะดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่ทำสุดได้เมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบไปดูว่าตัวไหนมันดีกว่ากันนะ ระหว่างฮอลโลอิจิโกะกับซันหนุ่มจัดไป ก็หมดละคอมเมนต์สำหรับวันนี้ ซึ่งไอ้คู่นี้ก็ยังตีกันไม่เสร็จนี่อ่านมาเป็นสิบอ่านมาเป็นสิบกว่าคอมเมนต์แล้วเนี่ย โอเคข้ามไปแพ้ไปรอบนี้ มาก็อย่างที่บอกว่าเราตีไม่ได้ชนะทุกคนอยู่แล้ว ก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมวันนี้ส่วนพรุ่งนี้ก็จะเป็นการสุ่ม เดี๋ยวเรามาดูของก่อน พรุ่งนี้จะเป็นซันหนุ่ม ผมมีหินแก่นแท้ปลุกตื่นอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก อัน เศษแดงอยู่ สี่ร้อยยี่สิบ แล้วก็จะมี โทเค็นอยู่ร้อยหนึ่งโทเค็นอ่ะเดี๋ยวจะสุ่มแค่ร้อยอัน อีกเจ็ดสิบอันเก็บไว้ เราจะสุ่มแค่ตู้ละร้อยหรือไม่ก็ถ้ามีสองร้อยเราก็จะสุ่มสองร้อยแต่ว่านั่นแหละ เพราะว่ามันจะได้เอา ไอ้การันตีข้างล่างด้วย อ่ะประมาณนั้นส่วนซันหนุ่มก็จัดแน่นอนเศษแดงที่เหลือ ส่วนตัวละครถัดจากซันหนุ่มจะเป็นสตาร์คสตาร์คผมกะว่าจะเอาแค่สองดาวพอสตาร์คเอาแค่สองดาวพอ แล้วก็เป็นโยริจิโยริจิก็น่าจะเอาแค่ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะโยริจิมัน มันเก่งแค่ตีบอสตีอีเวนต์น่ะ ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าจะเอากี่ดาวดี จะเอาห้าดาว ถ้าเอาห้าดาวก็ต้องใช้ทรัพยากรของไอ้สามตัวเนี้ย เพราะว่าไอ้สามตัวเนี้ยผมจะเอาก็คือห้าดาวคือขั้นต่ำ อ่าห้าดาวขั้นต่ำหกดาว หกดาวอาจจะมีสักตัวหนึ่งที่ได้ หรือเจ็ดดาวอาจจะมีสักตัวหนึ่งที่ได้ ประมาณนี้ ถ้าทำเจ็ดดาวอ่ะสองตัวเนี้ยผมต้องเลือกแค่ตัวเดียวเจ็ดดาว ส่วนอีกตัวหนึ่งอาจจะได้แค่สี่ดาว หรือไอ้ตัวนี้อาจจะได้แค่สี่ดาวด้วยซ้ำเนี่ยอาจจะ <laughs> สามตัวเนี้ยอาจจะมีตัวหนึ่งได้เจ็ดดาว แต่อีกสองตัวอาจจะได้แค่สี่ดาว หรือไม่ก็ ห้าดาวทุกตัว มีหกดาวตัวหนึ่งหรือไม่ก็มีหกดาวสองตัวห้าดาวตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้นะลองดูก่อนทรัพยากรมันไม่แน่ไม่นอนนะ มาวันนี้ก็ประมาณนี้แหละ ยืดเยื้อละ ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปทางซ้าย playlist ทางขวาแล้วกันนะครับผม ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม